สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เคารพรักยินดีกับสู่ช่องบ่าวลาวไทบ้านเช่นเคยเนาะ วันนี้บ่าวลาวไทบ้านก็ได้มาเฮ็ดงานในมื้อวันเสาร์ที่ 16 เนาะพฤษภาคม 2563 เนาะซึ่งเป็นมื้อหวยออกเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้บ่าวลาวก็มานั่งอยู่ที่หน้าบ้านใกล้ๆที่ทำงานของบ่าวลาวเนาะ บ่าวลาวเก็บบรรยากาศ รอบๆข้างให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นแฟนของ บ่าวลาวเองเนาะ แฟนเสือ บรรยากาศ ของวันที่ 16 เนาะพฤษภาคม 2563 ถนนก็โล่งแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ บรรยากาศช่วงเช้า บ่าวลาวก็ยังบ่ทันได้เปิดงานเนาะก็เลยมานั่ง หน้าบ้านของ ใกล้ๆที่ทำงานของบ่าวลาวเนาะ นั่งกินกาแฟ คาปูชิโน่
นั่งเคี่ยวหมาก
อันนั้นก็เคี่ยวหมาก เป็นพม่าแหละเนาะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้ก็ เป็นบรรยากาศกรุงเทพก็ยังอากาศยังร้อนอยู่เนาะเพื่อน อากาศอบอ้าวอยู่ฝนหลังจากที่ว่าฝนตกรอบนั้นก็ตกบ่แรงเนาะ ตกได้มื้อเดียว วันเดียวก็เย็นๆลงแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็ อบอ้าวอีกทีหนึ่งเนาะ บรรยากาศอย่าให้ฝนตกลงมาเนาะ
บ่นัววะ
แต่หลายๆจังหวัดอยู่ใน ประเทศไทยนี่อาจสิบางหม้องอาจสิตกเนาะเพื่อนเนาะ แต่ในเขตกรุงเทพก็บรรยากาศถนนท้องฟ้าเปิดโปร่งหลายเนาะเพื่อน เบิ่งนางเอก กิจวัตรประจำวันของเพิ่น เฮ็ดหยัง
คู่มือต้องเคี่ยวแตำหมากนี่
เคี่ยวหมาก
ปุ่นเข้าใส่น้อยบ่นัว
ศพ บ่แม่นสิได้ทาที่ศพแล้วเพื่อน น้ำหมาก ทาศพจนแดงหมดอะ
อย่าว่าพม่าลาวแท้ๆแต่ว่ามักเคี่ยวหมาก
อันนี้ลาวเด้อ
ลาว
ไปเคี่ยวหมากผม
แต่เคี่ยวแบบพม่า
เอาไว้ ปิดหน้ากากไว้ก่อนเนาะเพื่อน อันนี้เวลาก็มานั่งเล่นแต่ละมื้อก็มานั่ง ก่อนสิไปเฮ็ดงานเนี่ยอยู่ที่ถนนข้าวหลาม บรรยากาศ ที่เพื่อนๆได้เห็นก็เส้นทางที่ว่ามุ่งไปแยก หัวลำโพงเนาะเพื่อน เลี้ยวขวาก็ไป ศรีพระยาเนาะ เวลาเปิดงานประมาณ 7 โมง 7 โมงครึ่งเนาะก็เลยมานั่งท่าเพราะว่า บ่าวลาวพักอยู่จุฬาซอย 18 ก่อนสิเปิดงานก็มานั่งเล่น ก่อนเนาะแฟนบ่าวลาวคือกันเนาะเปิดงาน 7:30 แต่ว่าก็นั่งมากินกาแฟ ปาท่องโก๋หยังเนาะ ได้แต่ปาท่องโก๋
เรื่องตัวหนึ่ง
ปาท่องโก๋ นี่เพิ่นกิน หมากไปแล้วเนาะเพื่อน บ่าวลาวสิกินผู้เดียว กินนำกันเด้อเพื่อนเด้อนี่ ปาท่องโก๋เจ้านี่แซ่บขนาดนั้นเพื่อน บ่าวลาวซื้อประจำแต่บ่าวลาวบ่ทันได้ถ่ายให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะว่า เจ้านี่ ซื้อ อยู่ไสเนาะร้านอยู่ไสเนาะ
เจ้านี่จะ
เดี๋ยวบ่าวลาวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าปาท่องโก๋เจ้านี่
บ่แม่นเจ้านี่เจ้าเก่าเราขายอยู่ไอ้วัดไอ้อยู่แถว ตลาดเก่าหั่นเขาย้ายมา เขายัง ตอนนี้เรามาขายอยู่หม่องใหม่นี่แต่บ่ฮู้ชื่อร้าน แต่ว่าเคยกินมาหลายปีแล้วเจ้านี่แซ่บเคยกินประจำ
เพื่อนมาเล่าว่าเจ้านี่แซ่บ
ผมเคยกินประจำกิน ได้6-7 ปีแล้วมั้งกินเจ้านี่กินเจ้าเดียวตลอดแต่บ่ฮู้ชื่อร้านเราบ่ได้อ่าน อยากแต่ว่าคนเก่าขาย
บรรยากาศตอนเช้า
เจ็ดมือ
ปาท่องโก๋เจ้านี่ กรอบนอกนุ่มในเนาะเพื่อน แซ่บ แล้วก็มีร้านกาแฟร้านหนึ่งเนาะเพื่อน บ่าวลาว กินประจำ แถมราคาถูกเนาะเพื่อน นี่ แก้วละ15 บาท ขายอยู่แยก วัดดงแขเนาะเพื่อนเจ้านี่
ป้าเราขาย
ชื่ อป้าหยังเด้อเดี๋ยวบ่าวลาวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะป้าเจี๊ยบบ่หรือจะ
ไปบ้าปวดเจี๊ยบบูหรือเราก็ สงสัยซื่อๆ
บ่าวลาวสงสัยซื่อเด้อเพราะว่า
เพราะว่าได้ยิน
บ่าวลาวซื้อประจำน่ะกาแฟเจ้านี่เนาะ
ไอ้ พวกเขาซื้อกันเออ
ราคาก็15 บาทเองเจ้าอื่นก็ประมาณ25หรือว่า30เนาะเพื่อน
พวกเงินน้อยก็กินได้
อันนี้ครับบ่าวลาวก็ซื้อกับเราประจำเนาะ เป็นลูกค้าประจำของเราเลย นี่แหละคือกิจวัตรประจำวันของบ่าวลาวเนาะก่อนสิไปเฮ็ดงานก็ ย่างมาใช้เวลาก็ประมาณอยู่ ครึ่งชั่วโมงเนาะเพื่อนๆก็สิมาฮอดที่ทำงานเนาะ นี่ก็มานั่งท่าก่อนสิเปิดงานก็พอได้ บรรยากาศมันเย็นแหน่หน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ค่อยไปเฮ็ดงาน แฟนมาดามคือกันเนาะ แล้วเปิดงานก็ประมาณจักโมง 7:30บ่
7:30
แฟนมาดามก็เปิด 7:30คือกันเนาะ
นั่งพักย่างมาไกลมันร้อน
บ่แม่นว่าเฮ็ดงานหม้องเดียวกันไม่ใช่ว่าใส่เสื้อสีเดียวกันเนาะเพื่อน เฮ็ดงานคนละหม้องกันเนาะ
แต่เราเป็นทีมเดียวกัน
บรรยากาศ
แม่นบ่
งาน โอเคเนาะเพื่อน สำหรับคลิปบรรยากาศมื้อนี้ตอนช่วงเช้าเนาะก็มีการ นั่งเล่นที่หน้าบ้านของในใกล้ที่ทำงานเนาะ ในการกินกาแฟ ขนมปังเนาะ บ่าวลาวก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนเนาะฝากเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อนเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะต่อไป พ้อกันคลิปหน้าเพื่อนบ๊ายบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.